ตือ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  <laughs> เพลงอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เรามาดูหนังกันละดูสิ มีหลายเรื่องเลยอ่ะ โอ้แย่แล้ว โอ้เออไม่ใช่ โอ้ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ดูหนังเรื่องไดโนเสาร์ โอ้โห ที่นี่มัน This place is mess อ๋อ ที่นี่มันรกมาก ฉันคิดว่าเราจะต้องหาทางเพื่อไปเอาไปที่ตั๋ว นั่นแหละ ไปซื้อตั๋วนะ Ticket booth ใช่ไหม มีน้ำอ่ะ ก็คือประมาณว่าแบบเขารอไม่ไหวแล้วที่จะได้ไปดูหนัง เรื่องที่กำลังจะฉายนะ สวัสดี เอาตั๋วเหรอ ใช่ครับ Two ticket please ก็ตั๋วสองใบนะคะ Here you go ก็นี่เอาไปเลย ก็หนังจะเริ่มในอีก 3 นาที เยี่ยม โอ้โห โอเค เราก็แค่กระโดดไปให้ เราก็แค่ต้องหาทางไปเหรอ โอเค หวังว่าพวกเราจะไม่สายนะจ้าจ้าจ้าโอเค โอ้ยอ้าวโอเค อันนี้เป็นหมาฝรั่งแล้วเหรอ หมาฝรั่งอยู่ในโรงหนังเหรอ แล้วผู้ดูแลโรงหนังก็ควรจะตรวจสอบให้ดีนะคะเนี่ย อุ้ยหนังสามมิติเหรอทำไมถึงมีแว่นอยู่ด้วย น่าจะใช่แน่ๆเลย สตีฟเหรอ เมื่อกี้สตีฟเหรอ เราคุยกับใครนะ ลืม <laughs> ลืมว่าเขาชื่ออะไร <laughs> อุ้ยมีเรื่องอียิปต์ วันนี้เราอยู่ในร่าง 3 in 1 จ้า ก็มีผมของจิ้งจอก แล้วก็เสื้อของร่างหลัก แล้วก็กางเกงแคตตี้ กระโปรงแคตตี้ อะไรอย่างนี้โอ๊ยป๊อปคอร์นน่ากินนะเนี่ย แต่หกพื้นซะงั้น อุ้ยนาย โอ้ดูเหมือนว่า พวกเราจะต้องนั่งกันตรงนั้นนะ ตรงนั้น อ๋อ ตรงนั้นคือตรงไหน ตามที่ลูกศรชี้ใช่ไหมแย่แล้ว หนังจะเริ่มในอีก 10 วิ รีบ โอ้ นั่งเร็ว เออค่อยยังชั่ว นั่งทันน่ะ มาดูดีกว่าหนังเรื่องไดโนเสาร์ที่นายรอไม่ไหวใช่ไหม นายรอไม่ไหวที่จะได้ดูแล้ว เนี่ยนายได้ดูแล้วตอนนี้ เออ ฉันต้องเข้ามาสำรวจที่นี่ ไม่อยากจะเชื่อเลยนั่นมันอะไรน่ะภูเขาไฟระเบิดอย่างนั้นหรือ เออคงไม่มีอะไรฉันคิดไปเองหรือเปล่านะเออ อะไรเนี่ย ทำไมอยู่ดีๆถึงเป็นแบบนี้ได้ สมบัติ ต้องเข้าไปในถ้ำนี้เพื่อรับสมบัติงั้นเหรอ อะไรเนี่ย เฮ้ยไดโนเสาร์นี่หว่าฉันไม่เอาแล้วสมบัตินะเอาชีวิตให้รอดก่อนเถอะแล้วฉันจะรอดไหมเนี่ย อะ อะ อะอะอะ เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย อ้าย มันออกมาได้ยังไงเนี่ย หนังสามมิตินี่คือมัน ว้าว พวกเราโดนมันกินเข้ามาอย่างนั้นเหรอ แล้วพวกนี้มันเป็นไปได้ยังไงกัน พวกเราคงตายในนี้แน่ๆเอาหน้าสตีฟ ฉันเล่น obby หลายอย่างมากมาย obby หลาย map อ่ะ ฉันว่ามันน่าจะต้องกระโดด obby เพื่อรอดแหละ อุ๊ยมีกระดิ่งด้วยกิ้งกิ้งกิ้ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอ๊ะอะไรเนี่ย โอ๊ยอะไรเนี่ยทำไมอ่ะ มันต้องทำอะไรอะสตีฟจ็อบไม่ใช่ เดี๋ยวนายมันนี่ทำอะไรอะนาย เอ้ยทำไมมันไม่ได้เหรอ เดี๋ยวว่าต้องลงไปเฉยๆน่าจะต้องลงไปเฉยๆนะพวกโอเค ลงไปเฉยๆจริงๆแหละ โอเคอันเนี้ยโอ๊ย ตาย เฮ้ยแล้วมีเพื่อนอยู่ในนี้ด้วยเหรอ หัวใจไดโนเสาร์มันเป็นรูปร่างแบบนี้หรือไม่ใช่แล้ว อุ๊ยในกระเพาะทำไมมัน กินมนุษย์มากมายอย่าโดนกรด อิวอุนจิเอ๊ะเอ๊ะ เออ เราเป็นโรคที่แบบว่า เห็นไส้กรอกดำแล้วจะอ้วกอันนี้น่าจะเป็นไอศกรีมมากกว่าไม่ใช่ไส้กรอก เฮ้ พวกนายเข้ามา พวกนายสองคนนี้เข้ามานี่ได้ยังไง พวกเราดูหนังอยู่นี้อยู่และ แล้วก็เข้ามา นั่นมันน่าจะไม่ใช่ปัญหานะ แต่พวกเราอ่ะจะต้องหนีก่อนที่ไดโนเสาร์จะกลับมาใช่ไหม แปลมั่วแหละ เจ้าลิง แถวนี้มีลิงอยู่อ่ะ เนี่ย แล้วก็เลยแบบมีกล้วยเต็มไปหมดมันหยับปลากล้วยใส่กันอ้ว อะไรเนี่ย โอ๊ยตายแล้วนี่เจ้าช้าง นี่พวกแกมาทำอะไรไปทำอะไรวะเนี่ยฮะ ทำไมอยู่ดีๆฉันถึงโดนพ่นน้ำแล้วคือฉันตายเลยเหรอ โอ้โหอันตรายน่าดูนะพวกนาย ฉันโดนน้ำพิษ แต่ยังไงฉันก็ต้องพ่นออกมา อ้าว ทำไมโดนน้ำพิษแล้วถึงยังไงต้องพ่นออกมาให้ได้ล่ะ เอ้ยจระเข้ สะพานนี่คือ โอ้อะไรเนี่ย ว้า ตกใจหมดเลย เพิ่ง วิ่งแล้วอยู่ดีๆมันมาได้ยังไงเนี่ย ฉันตกใจหมดเลย ฮ่า นั่นมันเกือบมากเลยนะ ดูสิ นั่นมันประตูมิติ โอ้โห แสดงว่ามันเป็นทางไปโลกใช่ไหม พอโรเราต้องไปที่ประตูมิติ โอเคจ้า ขอบคุณที่นายบอกทางให้นะสตีฟ นายไม่มาด้วยเหรอ นายสตีฟจ็อบส์ไม่ใช่ คนละคน โอ๊ย ฟิล์มหนังเหรอ โอ้ Invisibility Soda แต่เราไม่ซื้อหรอกนะ เปลืองเงิน โอเค โห หนังนี่มันบ้ามาก จริงเหรอ พวกเราอ่ะ คงต้อง บอกคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะ ว้าย นี่คือ นี่มันผู้จัดการโรงหนังใช่ไหมสตีฟ พวกเราคงต้องหนีออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นเต็มไปหมด อยากหยิบไปกินสักนิดนึงก็ไม่ได้ เพราะ โรงหนังที่นี่ก็คือแบบว่า ทำไม เดเดอาเดี๋ยว คือตอนนี้เราโดนจับงั้นเหรอ สตีฟ สตีฟ ฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว นี่มันแย่มาก พวกเราควรทำยังไงดี นี่เธอกระโดดมาในนี้ โอเคจ้ะ ขอบคุณที่บอกฉัน อึ๊บ โอ้ พวกเราอยู่ใต้น้ำ อ้าว บุ๋งบุ๋งบุ๋ง แล้วพวกเรา หายใจอยู่ในนี้ได้ยังไงกัน สตีฟ นี่มันแค่หนัง อะไรมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะ เป็นไปได้หรือว่าเป็นไปไม่ได้ อะไรมันก็เป็นไปได้ใช่ปะ Hello dear folk What did you do come from เขาถามว่าเรามาจากไหนเหรอ แล้วพวกนายไม่ต้องการอากาศในการหายใจหรือ ไม่ต้องกลัวพวกเราโอเค <laughs> อยู่ใต้น้ำแต่โอเค อ๋อ เขาพยายามที่จะหนีออกไปจาก สระที่น่าขยะแขยงที่นี่ อ๋อ toxic จริง หนวดปลาหมึก มีหนวดปลาหมึก เออ อิวแต่เป็นคนที่แบบเกลียดหนวดปลาหมึกมากอะแต่ชอบกิน เป็นอะไรอะเกลียดหนวดปลาหมึกมากแต่ชอบกิน มันดูหยิ่ๆแยะหนวดปลาหมึกอะ แต่ชอบกิน อะไร คนแปลก โอ้โห ฉันรู้สึกว่าฉันคงเกือบมากเลยสินะ โอ๊ย แล้วฉันจะผ่านด่านนี้ไปได้อย่างไรกัน อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย ได้แล้ว โอ้ ระวัง ระวังปู ปูหนีบ ขาเธอ และก้นของเธอ ซีวีดอ๋อคืออะไรนะ <laughs> ซีวีด อ๋อ สาหร่าย โอเคค่ะ เมื่อกี้สมองแปลไม่ทันละ ง่วงมาก ง่วงจัดไง ตอนนี้คือ เอ้ย อ๊ะเหอะเหอะตาย ตัวเย่อ้าว โอ้ นี่แมงกะพรุนพิษนี่นาย เราไม่ควรอยู่ที่นี่ต่อแล้วเนี่ย ฉันไม่เห็น ประตูมิติที่จะพาเรากลับโลกเลยอะ แต่ฉัน เจอประตูมิติที่พาเราไปหนังอีกเรื่องนึง Mister Diver มิส คุณนักดำน้ำ <laughs> อะไรเนี่ย อ่านไม่ทัน อ่านไม่ทันละ คือตัวหนังสือไปเร็วจัด ถ้าแปลไม่ทันนี่คือโห โอะ อีบ โอ้ย ฟาโลเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เขาคิดแผนจะกำจัดและทำร้ายเราเหรอ โอ้ย งู งูพวกนี้มันยุเยี้ยมากอะ อะ What the help I don't need mommy here นะ I don't need mommy I hate mommy so much ถึงจะเกลียดแค่ไหนโห มัมมี่มันอยู่ในพีระมิดเหรอ อะไรอะ This place is a little area little yeah เวลาอ่านไม่ทันลิ้นก็จะพันอย่างนี้แหละ Hope your way across this pond. โอเค อ่ะอ่ะ Give this game a like จ้าไม่กดไลค์ <laughs> ยังไม่กดไลค์เดี๋ยวเล่นเสร็จค่อยไปกดได้ไหมเธอ โอ้โห อ๋อ อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย อันนี้ง่าย พวกแกน่ะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกใช่ไหม ยังไงมันก็เป็นเรื่อง impossible อยู่แล้ว เพราะมันเป็นหนังอ่ะ เออ เออ They are after us เฮ้ย ตอนนี้เหมือนว่าจะมีประตูมิติให้เรากลับไปโรงหนังนะ งั้นเราก็ไปกันเลยใช่ไหมสตีฟ เราไม่ต้องกลัวอะไรแล้วล่ะนายค่อยตามมาเนอะ เดี๋ยว มี shop มีให้ซื้ออะไรบ้าง อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก เอาแล้วคือ ให้หนูกลับบ้านเหรอคะ ตรงนี้เหรอ โอเค อ๋อ อ๋อ กลับมาแบบนี้งั้นเหรอ เออ ป๊อปคอร์น Oh everybody oh manager ผู้จัดการโรงหนังเหรอทุกคน มันมาพร้อมตำรวจอีกแล้ว นี่คุณตำรวจคะ คุณตำรวจไม่ควรจะไปสุงสิงกับคนนิสัยแบบไม่ดีแบบนี้นะคะ In there โอเค โอเค I will follow you นะสตีฟ เนื้อ อ๋อ อ๋อ ให้เหยียบน้ำก็ว่าอยู่ เฮ้ย ไอเนื้อตากแห้งโอ้ ไอเนื้อตากแห้งเอ้ย แกทำฉันตาย ขวัญเอ้ย ขวัญมาเออ โอ้ยโอ้ยเนื้อไก่ อิ๋วทำไมเอาไก่มาแช่เย็นอะ มันมีไก่แช่เย็นเหรอ เฮ้ยฮอทดอก เฮ้ย น่ากิน แย่ ตาย น่าจะกินไม่ได้แล้วแหละ ตายซะขนาดนั้นอะ เหมือนไส้กรอกดำแต่นี้คือไส้กรอกจริงทุกคน แต่ไส้กรอกพิษนะ บอกไว้ก่อน อันนี้ไม่ใช่ไส้กรอกดำแต่เป็นไส้กรอกที่มีพิษอะ มันเป็นไส้กรอกจริงๆ มันมีพิษทุกคน มันโกงก็ไม่ได้อะไอเกมนี้นี่มัน รู้ใจคนเล่นใช่ไหมว่าคนเล่นอะมันจะแอบเดินโกง มันเลยปิดทาง จะโอ้ย ได้แหละ อึ๊บ โอ้ยเฟรนช์ฟราย โอ้โหทำไมมันมีแต่ฟาสต์ฟู้ดเนี่ยในโรงหนังมันก็มีแค่นี้แหละเนาะ snack bar เดี๋ยว โอ๊ย นายจะให้ฉันปีนเข้าไปในท่อนี้อย่างนั้นเหรอ นายจะให้ฉันปีนเข้าท่ออย่างนั้นเหรอก็มันมีทางเดียวนี่เนาะ เออเอาก็ได้วะ เอาก็ได้นะ โอ๊ย ทำไงดีไม่รู้ทางจะด้วย เอ้ย โอ้ย ขนาดเดินมั่วๆมา โอ้ยคุณพนักงานคะขออนุญาตเดินข้ามตั๋วนะคะเพราะว่าน้ำเดี๋ยวฉันลื่น โคดีสาม โคดีสามไง โคดีสาม โคดีสามมันต้องใช้ รหัสใช่ปะโคดีสาม คีย์การ์ดเหรอ ไม่ใช่รหัสเหรอคีย์การ์ดเหรอ แล้วฉันจะไปเอาคีย์การ์ดมาจากไหน อ่ะคีย์การ์ดก็ไอโคดีสามนี่แหละ โอเค ระบบรักษาความปลอดภัย แน่นหนามากเลยนะคะพี่โอ้ น่ากลัว โอ้โห วะ ไม่น่าเลย โดนเลเซอร์ระบบรักษาความปลอดภัยที่แข็งแรงอย่างแน่แท้มาก โอ๊ย โอ๊ยทำไมอ่ะโอ๊ย เงิน กล่องสมบัติแล้วโอ้โหดูเงินพวกนี้สิคะทุกคนพวกเราคงจะรวยขึ้นแน่ๆเลย
ใจ เก็บมาเผื่อด้วยนะจะไปซื้อชุด
<laughs> นี่แน่ นะ เขาบอกว่าเราไม่มีเวลากับเงินหรอก สตีฟบอกมา นั่นเดี๋ยวฉันเชื่อมันละกันนะ เพราะฉันรู้สึกว่าเจ้าเงินพวกนี้เนี่ย มันเป็นรูปแปะ
เก็บมาให้สักเหรียญสองเหรียญก็ยังดีอะนะ
อ่ะเก็บเก็บ เก็บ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 ไม่หมดแน่นอนอ่ะโอ๊ยฉันออกก่อนดีกว่าเดี๋ยวฉันจะไม่รอดเอานะเลงลี่ ฉันเก็บมาได้5 เหรียญ
อย่าเก็บไส้กรอกดำมานะ
จ้า ฉันไปผ่านอุปสรรคไส้กรอกดำมาละโอ๊ย manager ผู้จัดการอีกแล้วเหรอ
เอ้ ย
เฮ้ย
น่ากลัว อ้าวตก
เออ
คอหักแล้วน่ะ
โอ้ โอ้
กระดูกแกรก
โอ้โอ้ โอ้โอ้ สตีฟเฮ้ตื่นขึ้น
ฮะ
หนังจบแล้ว
อ้าว
ฮะ
ฮะ อ้าวตกลงเป็นแค่ความฝันเหรอ ไม
เธอนอนตลอดตอนที่หนังกำลังเล่นเลย
่
หนังน่ะสุดยอดมาก สตีฟ
เอา Jingjai
ขอบคุณสวรรค์มันเป็นแค่ฝัน
เอาแล้วเงิน Robux ของฉันล่ะ
อะไร <laughs> โอ้ไม่มีอะไร
ฮะ
<laughs> สุดท้ายคือฉันฝันไปอย่างนั้นเหรอ อุตส่าห์มาจนภัยมาตั้งนาน
Oh no
<laughs> เซ็งเลยอ่ะอุตส่าห์ <laughs>
เซ็งเลย
ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ไอเดียอะไรอ่ะสตีฟจ็อบนายอ่ะเบิ้ลเวอร์เยอะ เลสละ โอ้โห rotten egg ไข่เน่า ไม่ได้ ฉันจะไม่ยอมกินไข่เน่านายหรอก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นายหูนายออกตัวก่อนนาย เย้ฉันชนะ ไม่แฟร์เลยนาย นายออกตัวก่อนอ้า ดูปุ่มหลากสีพวกนั้นสิ โห โอ้ my gosh อันนั้น map ทั้งหมดที่เขาสร้างเหรอ map คนนี้ดีมาก ชึบ เอานี้ยัง เออได้แล้วได้แล้ว อ๋อ อะไร อ๋อ มันคือแพดเหรอ อ๋อ สุดท้ายก็คือทุกคนมันเป็นแค่ความฝันค่ะทุกคน ก็ยังโชคดีไป ที่มันเป็นแค่ความฝันแต่เงิน Robux ที่เก็บมาให้เล้งลี่ที่เล้งลี่อุตส่าห์คุยด้วยนี่คือเป็นไปไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเล้งลี่ ฉันฝันไปอีกหรือเปล่าเนี่ย หยิกหยิกแก้มหยิกแก้ม ไม่ใช่ความฝันโอเคจ้า งั้นสำหรับคลิปนี้เอาไม่เอาละ <laughs> อะไรเนี่ย งั้นเอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย นะ สตีฟจ็อบฉันกลับบ้านแล้วนะในสตีฟจ็อบเอ้ย สุดท้ายมันก็เป็นแค่ความฝันนายไม่ปลุกฉันระหว่าง เริ่มล่ะจะกระซิบข้างๆหูก็ได้นี่สตีฟเอ้ย สุดท้ายนี่คือฉันต้องกินไข่เน่าจริงๆเหรอ ใช่แล้วใช่แล้ว โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาได้ไหม